สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market ผมไปเดินหาใบหูกวางมานะครับ เพื่อที่จะทำน้ำหมัก ให้กับปลากัดที่ผมเลี้ยงไว้ ก็ได้มาหลายใบอยู่นะครับ ตัวนี้สิบกว่าใบได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำของผมนะ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปหาใบหูกวางนะ มันก็หาไม่ยากนะครับ หลายท่านก็คงเห็นนะ บางทีมันก็อยู่ตามข้างถนนอะไรพวกนี้นะครับ เลือกใบแห้งๆนะครับ ใบสดๆใช้ไม่ได้นะ พยายามเลือกใบที่มันมีแมลงนะครับ ที่ว่ามาเจาะน้อยที่สุดนะ เอาที่ใบสวยๆนะครับ ใบเล็กใบใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ เลือกมา หลังจากนั้นนะครับ ก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะ จะล้างน้ำนะครับ หรือว่าใส่ด่างทับทิมก็ได้ นี่ก็ล้างสิ่งสกปรกออกนะครับ บางทีมันก็มีพวกเชื้อโรคนะ มีดินมีฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ล้างออกก่อน เดี๋ยวผมจะใช้ ด่างทับทิมนะครับ อ่อนๆนะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค ก็ใส่ด่างทับทิมไปนะครับ ก็สีพอประมาณนะ อ่อนๆนะครับ ไม่ต้องเข้มมาก เราจะแช่ไว้นะครับ ประมาณอย่างน้อยๆสักสิบห้านาทีนะ แช่ไว้นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมใบหูกวางนะครับ ก็เป็นใบหูกวางที่เรานำมานะ ริมถนนบ้างนะครับ ตามสวนอะไรพวกเนี้ย หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอามาตากนะครับ ตากให้แห้ง จะเอาตากแดดหรือว่าตากในร่มก็ได้นะ เอาตามสะดวก จากวิธีเตรียมใบหูฟางนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเตรียมน้ำนะ ก็หาภาชนะมานะครับ อาจจะเป็นโหลนะ เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ถ้ามีฝาปิดจะดีนะครับ ให้มัน ปิดฝาได้ เพื่อกันพวกแมลงพวกอะไรมันลงไป ใส่ไปสองลิตรนะครับ อันนี้ขวดผมได้ลิตรครึ่งนะ อันนี้ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ลิตรครึ่ง แล้วก็มา แล้วก็มาต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกสักประมาณครึ่งลิตร ก็จะรวมกันได้สองลิตร นี่ก็ใส่เกลือ นะครับใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับเยอะๆอย่างนี้เลยนะ ใส่ลงไปเลยนะครับ นะ คนคน ครับ คนเกลือให้ละลายนะ นะครับ คนเกลือให้ละลายทั่ว น้ำสองลิตรกับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คนให้ทั่วจนเกลือละลายนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ใบหูกวางลงไปนะครับ ใส่พอประมาณนะ สักเก้าใบสิบใบก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็รอให้ สารแทนนินในใบหูกวางมันออกมานะครับก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆนะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการหมักใบหูกวางนะครับของผมนะ ก็ง่ายๆนะครับ ได้เอาน้ำหมักไว้ใช้กับ ปลารักษาปลาได้นะครับ ปลาทั่วไปนะ โดยเฉพาะปลากัดนะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับน้ำหมักใบหูกวางนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะประมาณสามวันนะครับใช้ได้ปิดฝาไว้เลย เวลาเราใช้เราก็อาจจะเทแบ่งใส่ไว้ในขวดได้นะครับ
อ่าข้างกะหรี่ปั๊บ
เราก็มาแยกใส่ขวดก็ได้นะ นะครับพอสามสี่วันก็ใช้ได้ละนะ สามวันขึ้นไปนะครับใช้ได้ละ
อร่อยมาก
จากโหลแยกใส่ขวดนะครับอะไรแล้วก็ได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปใส่ ปลากัดตัวนี้นะ ซึ่งน้ำเขาใสๆนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็เอาไปใส่เลยนะ นะครับ ใส่ไปแล้วนะ ใส่ไปเราก็ดูนะครับว่าถูกใจหรือยัง เอาที่ชอบนะครับออก บางคนก็ชอบเข้มหน่อยนะ บางคนก็ชอบอ่อนๆหน่อย นี่ใส่นะครับช้อนหนึ่งพอประมาณนะ นะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะสองช้อนโต๊ะ ผมใส่ไว้สักช้อนหนึ่ง สักสามช้อนนะ เค็มๆนิดนึงอ่ะพอได้นะพอได้ ใบหูกวางนะครับ ถ้าเรานำไปต้ม หรือนำไปแช่กับน้ำทิ้งไว้นะครับ มันก็จะปล่อยสารแทนนินออกมา สารแทนนินเนี่ยเรานำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่น ลดการเกิดโรคกับปลานะครับ รักษาแผล ป้องกันปรสิต รวมถึงปรับค่าน้ำให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของปลาอันนี้ก็เป็นปลาคาร์ดินัลนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ในตู้นะ ตู้มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้ล้างนะครับ ตอนนี้มีตะไคร่มาเล็กน้อยนะ เริ่มมืดๆแล้ว มันจะชอบอยู่ตามต้นไม้นะครับ แต่ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมาว่ายเล่นกัน ปลาที่มันอยู่ตามลำธารแม่น้ำอะไรพวกเนี้ย มันก็จะชอบน้ำที่เป็นสีชาๆนะครับ อย่างน้ำใบหูกวางเนี่ย นอกจากเราใส่ให้ปลากัดแล้วนะครับก็มาใส่ให้ปลาพวกนี้ได้นะ ผมก็เอามาใส่ปลาคาร์ดินัล มันก็ชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ ไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยตาย ก็แค่ถ่ายน้ำนะครับ มันก็อยู่กันได้ก็เป็นสูตรน้ำหมักของผมนะครับ สำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยทำเลยนะ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับท่านที่เลี้ยงปลากัดนะก็รักษาปลาได้หลายชนิดเลยขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ